โอเคครับ กลับมา เราจะ ยังไม่ไปดำเนินเนื้อเรื่องหลักต่อนะ ทีนี้ เดี๋ยวจะไปฟาร์มนู่นนี่นั่นก่อน เดี๋ยวไปเอาโจโคโบสีทองมา ขี่ก่อน มันมีอะไรให้ทำอีกหลายอย่างนะ ก่อนที่จะไปสู้กับเซฟิรอสที่ถ้ำทางเหนือ จริงๆลงถ้ำก่อนแล้วก็ออกขึ้นมาฟาร์มก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บไอ้พวกนี้ให้หมดก่อน เรื่องราวแล้วว่าไอเทมบน World Map โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไป Cosmo Canyon กันก่อน ไปเอาอาวุธสุดยอดของ เลททีน อุ้ย วีพอน เดี๋ยวค่อยมา ตัวเมื่อกี้เรียก อันติมา วีพอน นะ เดี๋ยวค่อยมาจัดการนะ โอเค ไป เดินขึ้น เฮ้ย บูเก้นฮาเก้นเหมือนจะป่วยนะ ตั้งแต่เขากลับมาจากการท่องเที่ยวน่ะ ฉันเป็นห่วงเขาจังเลย อะไรจะเกิดกับผู้เฒ่าบูเก้นฮาเก้นกันนะ ในเวลาแบบนี้ อ้าว ผู้เฒ่าป่วยซะแล้ว ไปเยี่ยมผู้เฒ่ากัน ผิดทาง เมื่อกี้เห็นผู้เฒ่าแวบๆผู้เฒ่านอนป่วยอยู่ข้างบน ไปขึ้นไปดูกัน โอ้โหโห นายอย่างนั้นเหรอ พวกเธอ มันนานแค่ไหนแล้วนะ ตั้งแต่ฉันได้ออกไปข้างนอกเนี่ย ฉันคิดว่า ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากๆเลยแหละ ฉันพยายามมากๆกับร่างกายอันนี้ อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องบอกนานากิล่ะ เดี๋ยวเขาจะเป็นกังวลเปล่าๆ อ๋อ ผู้เฒ่าป่วย เราต้องไปเอาเลททีนหรือว่านานากิที่ผู้เฒ่าเรียกเนี่ยนะเข้ามาปาร์ตี้เราก่อน ไปเดี๋ยวไป เปลี่ยนตัวเอาเข้ามาก่อน เอ้ย save ตรงนี้มีได้เปลี่ยนตัวตรงนี้ได้ โอเคผมจะเอา เซตเดิม ทีฟา ไปหาผู้เฒ่าบูเก้นฮาเก้นกัน และเราก็พานานากิมา ที่ที่เกนฮาเกนนอนป่วยอยู่ ปู เดททีนก็วิ่งไปหาทีฟ้าจะตามไปแต่คาวได้ห้ามไว้ ไม่เอาหน้าทีฟ้า เราไปกันเถอะ โอเคคาว ปูครับ นานากิ นี่เธอยังอยู่ที่นี่อีกเหรอ ผมทิ้งปู่ไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกครับ ผมน่ะเป็น ลูกชายของเซโตะนะมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องคอสโมแคนยอนและก็ทุกคนที่นี่ ฟังนะนานากิ หรือบางทีเธออาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ ถ้าเธอมีภารกิจที่ต้องทำในชีวิต ก็อย่าปล่อยมันผ่านไปล่ะ ลองดูทุ่งหญ้าแล้วก็ภูเขานั่นสิลองฟังเสียงร้องของลูกโจโคโบะที่เพิ่งเกิดนั่นสิ ลองดูรอบๆตัวเธอ กาลเวลาอันกว้างใหญ่เนี่ย มัน มีมากกว่าแล้วก็ไกลกว่าชีวิตมนุษย์อีกนะ แล้วเธอก็จะได้เรียนรู้มันมากกว่าที่จะอยู่ที่นี่เฉยๆ แล้วสิ่งนั้นน่ะ ก็จะกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Lifestream วนเวียนกันไป เพื่อลูกๆหลานๆของฉันและก็เพื่อลูกๆหลานๆของเธอ ไปเถอะนานากิ ไปกับพวกเขาเถอะ แล้วก็ ใช้ตาแล้วก็หูของเธอเนี่ย รับรู้สิ่งต่างๆนะ โอ้โหโห ตอนเนี้ย เอ้ยอย่ามองแบบนั้นสิฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก โลกอันกว้างใหญ่ แล้วก็เธอน่ะ ต้องออกไปแล้วก็เข้าใจมันนะ บางทีเธออาจจะพบคู่ชีวิต เธอไม่มีทางรู้ได้หรอก ปู โอ้ใช่ แล้วก็เอานี่ไปด้วยนะ ฉันคิดว่ามันดีต่อเธอน่ะ โอ้โหโห แล้วปู่ก็สิ้นใจ ปู โอ้ เลททีน บูเกนฮาเกนล่ะ เลททีนเงียบไม่ตอบอะไรนะอ๋อตอบว่า ปู่บอกกับฉันว่าเขาเนี่ย จะ ออกไป อีกครั้งแหละ ออกเดินทางอีกครั้งแหละ หืมออกเดินทางอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่า ปู่เนี่ยเขาจะชอบเรือเหาะไฮวินแหละนะ เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวที่จะ เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วก็รีบวิ่งออกมาแล้ว อ๋อแล้วก็ปู่เนี่ยให้ของขวัญกับฉันด้วยนะ ดูสิ อ๋อ แล้วก็ได้ Limited Moon ของ Letterteen มา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นายสงสัยไหมว่าการให้ของขวัญเนี่ย ปกติต้องให้หลังจากที่กลับมาแล้วนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าปู่เนี่ย เป็นคนที่แปลกจริงๆนะ เทททีนพยายามปลอบใจตัวเองนะ พูดอย่างนี้ แต่คาวก็รับรู้ได้ถึงการจากไปของผู้เฒ่าบูเกนฮาเกน ก็ได้แต่ตอบไปว่า งั้นเราก็เดินทางต่อบางทีเราอาจจะได้พบกับ ท่านอีก ครั้งหนึ่งที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ นั่นสินะ บางทีอะนะ ขอบใจมากนะ พาว และทุกคน ก็รับรู้เรื่องราวการจากไปของบูเกนฮาเกน แล้วก็ต้องเดินทางต่อดำเนินชีวิตกันต่อไป คลิปนี้สั้นๆ เป็น ประวัติของ ไม่ใช่ประวัติ เป็นเหตุการณ์เล็กๆ ที่เป็นการจากไปของบูเกนฮาเกนละกัน Limited Moon ดูนี่อันนี้ ไปดูในอันนี้ก็ได้ แต่ว่าการเจริญเติบโตของมาเทเรียไม่มีเลยนะ เอาไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาใช้ตัวละครสำหรับฟาร์ม ก็คือยูฟี่กับ ซิด ใช่ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ไง triple double ใช้ double จะเริ่มเปลี่ยนเป็นอาวุธเกี่ยวกับการฟาร์มนะ double 4รู double 4รู double 3รู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันมี double มากกว่านี้อีกไหม triple เหมือนมี triple อยู่นี่ไง แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยว save ก่อนก็ได้ ปิดคลิปก่อน เดี๋ยวผมไปจัดของรอบนอกรอบเอง อันนี้ โอเค เจอกันครับ